สวัสดีครับ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่หมูสับนะครับ วันนี้เมนูง่ายๆ เริ่มจากหน่อไม้นะครับ นี่เป็นหน่อไม้ต้มนะครับ ฉีกให้มันเป็นเส้นเล็กๆนะครับ อันนี้ผมใช้ไม้จิ้มฟัน ฉีก แล้วก็ตัดเป็นท่อน บางท่านอาจจะซอยเอาก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย วัตถุดิบของเรานะครับ เป็นหน่อไม้หมูสับ ไข่ พริก กระเทียม กะปินะครับ ทุบกระเทียมเลยนะครับ กับข้าวง่ายๆ ต้องทำง่ายๆนะครับ พริกนะครับ ทุบพริกหรือจะโขกเอาก็ได้นะครับ ตั้งน้ำมันครับนิดหน่อย ใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ ผัดกระเทียมแล้วก็เอาหมูลงผัดนะครับ สังเกตดูนะครับ ผัดให้มันหมูมันเริ่มสุกนะครับ กลิ่นมาแล้วครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่สองฟองนะครับ ถ้าไม่มีหมูก็ใส่แต่ไข่ก็ได้นะครับ อร่อยเหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ ผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกครับ ถ้าเพื่อนๆโขกก็จะมีรสเผ็ดหน่อยนึงนะครับ อันนี้ใช้กะปิละลายน้ำนะครับ สองช้อนโต๊ะ น้ำปลานะครับ หนึ่งช้อน ผงนัวนะครับ ตามชอบเลย น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนครับ สุดท้ายก็น้ำมันหอยนะครับ แค่นี้เลยครับ เครื่องปรุงของเรา ผัดง่ายๆครับ อร่อยด้วยนะครับ หอมกะปิ ลองทำทานได้นะครับ
อยากทำธุรกิจครับ
สุกดีแล้วแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณครับ